คำถามทั้งหมดนะครับเราได้รวบรวมมาในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยทำการสุ่มคำถามเนาะฝั่งละหนึ่งคำถามแต่ว่าตอบทั้งสามคนเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญน้องไทยกับจินวุกนะครับเฮ้ยมือล้วงลงไปเจอไหมเนี่ยปึ๊บปั๊บน่าได้มาแล้วฝั่งไหนก่อนดี
อ่าฝั่งผมหรือฝั่งน้องๆให้พี่น้องแรปเลือก
ฝั่ง อ่า
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
ฝั่งนั้นดูยังไม่พร้อม
อ่า
ไทยก่อนเลยโบร
โอเคขอสามคำให้ เอ็ม วี Transformer คือให้สามคำ
ก็คือกำลังจะปล่อย
อ่าโอเคอ่ะได้ก็คือสามคำใช่ไหมครับ
สามสิบใช่ไหม สามคำ
เอ่อยังไม่เห็น
เฮ้ยไอเราก็ตรงไป
อันนี้อันนี้คือเพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเนาะ
ยังไม่ดูจริงยังไม่เห็นสามคำเลย
อ๋อ ก็เรื่องก็คือเรื่องจริงคือศิลปินก็ยังไม่เห็นยังอยู่ระหว่างการตัดต่ออยู่
ใช่ yes sir
โอเคถือว่าเราเป็นคนที่จริงใจดีมากพี่ชอบ
จริงใจ yeah bro
อารัน
เอาละไปเขาไปฉีกแล้วไงเขาไปฉีกแล้ว
เฮ้ยเน็กก่อนดีปรึกษากัน
ปรึกษาอยู่ว่ามันพูดอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ๋อมันมีเรื่องของ confidential เพราะว่า
อ๋อ
เอ็ม วี ยังไม่ออนอาจจะมีเรื่องความลงความลับ
อ่า แต่คุณก็ปกติคุณก็ปล่อยหมดอยู่แล้วล่ะคุณก็ไม่ได้กักอะไรเลยคุณร้านจะมีครับ
เราก็ไปว่าพี่
อ๋อโทษโทษโทษ
อืมอารันซันเดย์ได้ปะ
ได้อลันซันเดย์ซึ่งมันเกี่ยวข้องอะไรกับ เอ็ม วี Transformer
อันนี้แค่เกริ่นหรือว่าบอกแล้ว
ไม่ไม่
ถ้าแค่เกริ่นเนี่ยหลังจากนี้น่าจะน่ากลัวแล้วเอาจริงถ้าบอกอลัน Sunday มาเนี่ย
ไม่ก็ใครอยากรู้ก็มาคุยกันได้ไง
อ๋อ
อ๋อตกลงแปลว่าอะไรอลันซันเดย์ไทยบอก
อลัน Sunday คือพี่อลันเนี่ยเขาชอบวันอาทิตย์
อืม
คือทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะไปเล่นในแอป Ketchup นะผมดูอุ้ย
โอ้โห
Ketchup เลย
โหน้ำลายมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กระเด็นมาถึงนี่เลยไทยเอ้ย
Ketchup หรือว่าแอปมะเขือเทศแล้วพี่อลันเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเป็นตัวเองของเขาแหละแล้วเขาจะเหมือนแบบไปหลุด
เออ
spoil สเปยอะไรใน Ketchup เขาเลยเรียกว่า
ในเคชัพอยู่แล้ว
ใช่แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีคำใหม่แล้วเป็น
อ๋อ เออ
อลัน everyday
อ๋อคือ spoil ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
วันละนิดวันละหน่อยนะเอาเป็นว่าใครอยากจะรู้ spoil ซึ่งจริงๆอีกสามวันก็จะเห็นแล้วล่ะก็ไปติดตามเคชัพของอลันได้
ใช่ ครับผม
นะฮะ next
ครับเอ่อนี่แล้วกัน เต้นง่าย
อ๋อเต้นง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ง่ายไหมฮะข้างหน้าใส่ได้อย่างนี้
ๆ มีคนบอกง่ายกี่โมง
ง่ายกี่โมง
ไอ้ไอ้ที่ตอนที Liar ทุกคนจะบอกว่าเต้นยากแต่เมื่อกี้นี้ก็เห็นทุกคนเต้นกันก็ยังเต้นได้ดีเลยนะ
เออ
อ่า
อ๋อคือเอาจริงถ้าจะให้เน็กเทียบสมมติ Transformer กับ Liar นี่คืออะไรเต้นง่ายกว่ากันสำหรับส่วนตัว
สำหรับผมนะสำหรับส่วนตัวผม ผมว่าผมเข้าเนื้อ Liar
อืม
อ่า
มากกว่าใช่
คือเข้าเต้นอันนั้นเข้าเนื้อกว่าเพราะอันนี้มันเพลงมันใหม่กว่าไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วพี่แท็บอ่ะไอยพี่ท็อปอ่ะ
ฮะ ทำไม
พี่ท็อปชอบเพลงไหนมากกว่ารู้สึกว่าเต้นไม่ก็แบบพี่ท็อปแท็บไงผมก็เลยแบบ
เรียกอะไรก็ได้ ได้เรียกได้หมดเลย
อ่า
ทุกได้หมดเลยน้องไทย
พี่พี่ท็อปแท็บเนี่ยชอบเพลงไหนมากกว่ากันต้องเต้นให้ดูอยากอยากดู
แต่นี่เขาบอกกันนะช่วยกระชับเวลาให้หน่อยนะ
อ๋อโอเคเราบอกหมดใช่ไหม
เราบอกหมดเรา
โอเคโอเคโอเค
เราไม่มีความลับแต่ถ้าไทยใช้พี่เต้นได้แต่ว่านี่เขาบอกช่วยกระชับเวลาให้หน่อยนะครับมี
งั้นก็
flight ตอนกลับต้องไป กับ
อ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยเออเอางี้ เต้นง่ายๆเน็กบอกงั้นพี่ขอไปฝั่งนู้นเลยกันพี่ต้องกระชับเวลาหน่อย
อ่า โอเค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  ต้องกระชับแล้ว
ฝั่งนี้มาแล้ว
ครับ
จินวุก
ครับผม
ไหนอ่านคำถามเลยฮะ
ถ้ามีพลังพิเศษอยากเลือกทำอะไรได้
อุ้ยน่าสนใจนะ
พลังพิเศษใช่ไหมครับ ถ้าผมมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งได้ ผมอยากจะแบบว่า เด็กแบบนี้ไปตลอดไป
อ๋อ stay forever young
Yeah
แล้วเราเลือกได้ไหมว่าเราจะล็อกช่วงเวลาไหนเช่นแบบอาจจะล็อกช่วงแบบ
ช่วงนี้ครับ
ช่วงตอนนี้เลย
ผมชอบปัจจุบันที่สุดครับ
อ่า
เพราะว่าปัจจุบันคือตอนตอนนี้ได้อยู่กับทุกคนอยู่
เอ อล็อกช่วงเวลาตอนนี้แหละที่ได้อยู่กับทุกๆคนเอาไว้เออดี
ใช่ ใช่ครับจะได้แบบว่าหล่อๆเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนรักเหมือนเดิมได้ตลอดไปฮะ
แต่ทุกคนก็ไม่ได้รักที่หน้าตาจิวุกอยู่แล้วเพราะจิวุกหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ว่ารักที่จิตใจถูกไหมฮะ
Yeah.
Beauty inside bro
Here, here.
here here
Here.
yeah inside
Who are you?
Sorry.
อ๋อ
เปอร์
ครับ
superpower ที่เปอร์จะเลือกคืออะไร
สไปเดอร์แมนเนี่ยบอกบ่อยไปแล้ว
เออ
ผมอยากเป็นอันนี้แล้วกัน โดเรมอน
เฮ้ย โนนายจะมีของวิเศษอย่างนั้นนะ
ใช่ คือโนบิตะนายอยากได้อะไรอ่ะ
นี่คุณแอบไปรับงานภาคมาปะเนี่ย
เล่น เล่นเหมือนซะด้วย
เหมือนจัด
เหมือนซะด้วย
เอ้าแน่นอนไทยแลนด์เอ้ยไม่ไม่ เอ้ยนายเป็นตัวอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ชิซุกะตอนแก่
ที่เราแก่
ชิซุกะตอนแก่
เสียงประมาณนี้
เสียแพงหน่อย
มันตายแล้วแต่โดยมันมันก็ดีเพราะว่ามันมีของพิเศษเป็นโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันชิ้นให้เพื่อนๆใน
ใช่ครับ
member คือแจกจ่ายกันอย่างนี้ได้เลย
ใช่คือพี่จินเมื่อกี้บอกว่าอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ของเฟอร์เนี่ยถ้าเป็นโดเรมอนถ้าสมมติว่าเวลาผ่านไปเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะย้อนเวลากลับมา
เออ
กลับมาเจอทุกคน
อ๋อคือแบบคือเครื่อง
คือแบบเก่งอ่ะ
time machine ที่ลงไปในลิ้นชักคือถ้าเกิดว่าเอ้ยมันไปไกลแล้วแต่เราไม่มีพลังแบบหยุดเวลาหยุดหยุดหยุดตัวเองเหมือนเหมือนอย่างจินวุกเราก็จะย้อนกลับมาหาทุกคน
ย้อนกลับมาหา
แต่ไม่ต้องหาเพราะว่าไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทุกคนก็ยังอยู่กับเปอร์ถูกไหมฮะ
ถูกเออ
ไม่ต้องย้อนฮะเอออยู่กันไปเลยสามสิบปี
ขอบคุณมากนะพวกนาย
มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว
พี่แท็บเอ้ยพี่ท็อปผมบอกแล้วผมพูดถูกรอบเนี้ย
ครับครับ กระชับแล้วดีแล้วแต่น้องยังเปลี่ยนไม่เสร็จฝากยื้อรอก่อน
แสดงว่าต้องมาสักเพลงแล้วถ้าอย่างนั้นอะ
คือ คำสั่งมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันแบบ con contrast มากคือกระชับหน่อยนะแต่ว่ายื้อก่อนอ่า
Contrast อ่า
เพราะว่าน้องยังไม่เสร็จใช่ไม่แต่ว่าฝั่งนี้ยังมีคำถามให้ตอบอีกโอเคโอเค
เพราะเรายังเปลี่ยนไม่เสร็จ นี่จะทำไง อ่าโอเคอ่า อุ้ย
อ่ะ superpower ของเปอร์ก็คือ
โดเรมอนครับ
เป็นโดเรมอนมีของวิเศษนับพันชิ้น
ภู
ครับผมขอบินได้พอครับวันเนี้ย
เออ แล้วถ้าเกิดบินได้คือแบบมีเหนื่อยไหมพลังเนี้ยหรือว่าบินได้เรื่อยๆเลย
คือที่อยากบินได้วันนี้เพราะวันนี้มีทรงจะตกเครื่องอ่ะ ก็บินกลับกรุงเทพไปเลย
ไม่แต่ภูภูไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้ทำอะไรป่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรียนหนังสือครับผม
อ๋อแต่ไทยไทยกระซิบมาพรุ่งนี้สอบเก้าโมง
ได้
อ่านหนังสือไปยัง
เฮ้ยพี่ไทยสอบเหรอ
ผมไม่ต้องอ่านมันอยู่ในหัวหมดเลย
เฮ้ย
อาจารย์ถามอะไรตอบ บี อาร์ บี อาร์ บี อาร์ บัตบัตบัต
เอาพี่ไทย
ถ้าบอกว่าไม่ต้องอ่านต้องสอบเสร็จปุ๊บต้องเอาต้องโพสคะแนนโชว์ บี เอส นะ
ไม่โชว์เลยเหรอ อายเพื่อนแล้วน่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับ
<laughs> ทำกันเดี๋ยวว่ากันทำกัน
เห็นมันก่อนพี่ไทยเขาไปติวครับ
อะไรนะครับ
เห็นมันก่อนพี่ไทยติวหนังสืออยู่แต่มามาผมคือติวหนังสือปุ๊บแล้วค่อยมาซ้อมใช่ไหม
เออ อืม
แล้วผมเห็นเขาเนี่ยโอ้โห น้ำลายยืดเลยนะ
เฮ้ยคือ
สภาพเป็น
เพราะ
ติวติวยังไงให้น้ำลายยืด
สภาพเป็น
เขาติวบนเตียง ติวบนเตียงนอน
เปอร์คุณก็เกินไปผมนอนบนรถไงใช้เวลาให้คุ้มค่า
เออขอนอนนิดนึงนะฮะอ่ะ
yeah
เหมือนแก๊งที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาพร้อมแล้ว
ครับ
นะเพราะอย่างนั้นขอส่งไทยอารัน เน็กซ์พูลคอปเปอร์ทีบุ๊กไปเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องบ้าง
ไปติดแกรมหน่อย
ไปติดแกรมหน่อยเดี๋ยวมาดูแก๊งนั้นแกรมขนาดไหนนะฮะอ่ะ
อ่าโอเค ได้
นะครับ
ขอเสียงกับเท่าคนบนเวทีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวมา
ส่วนแก๊งที่แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วเชิญจ้ะ เฮ้ยโหโห โห สับไป คิดซะว่านี่คือรันเวย์ทุกวันคือรันเวย์ฟึบฟับหมุนชึบซับตะลึงตึงโป๊ะโจ๊ะเจ๊ เฮ้ยแต่ชุดนี้เท่ว่ะ มาแบบสีขาวแบบ glam glam
แค่ขาว
สีขาวแบบ glam glam อ่ะเดี๋ยวให้แก๊งนี้ตอบคำถามจากทุกคนบ้างนะฮะเดี๋ยวให้สุ่มกันขึ้นมาฮะคำถาม โอ้อยู่นี่
เงียบเลย
อ่ะเป็นพี่ฮาร์ดกับกับคุณคนได้เลย
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยากเลย ยากเลยไปฝั่งพี่ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฮาร์ดฮะ คำถามคือ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟังกันเลย
ผิดด้าน
อ๋อ
มีสองอัน
อ๋อหยิบขึ้นมาสองอันเหรอติดกันเหรอ
ไม่ไม่มันติดมันติดกันหรือเปล่า
อ๋อมันติดกัน
ไม่มันให้แบบสีสันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อโทษโทษโทษ
อืม
คิดว่าใคร เล่นใหญ่เนาะเล่นใหญ่
อืม
คิดว่าใครในวงที่น่ารักน่าเอ็นดูที่สุด
เฮ้ย สำหรับฮาร์ดส่วนตัวแล้วคิดว่าใครน่ารักน่าดูที่สุด
เอางั้นเลยเหรอ ฮาคิดว่า เอ เอ ครับ
ทำไมทำไมเราถึงตอบ เอ เอ ฮะ
เพราะว่า เอ เอ เนี่ย น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูเพราะว่า เอ เอ เนี่ย เวลาเขา เขาเขาพูดเนี่ย มันจะแบบรู้จักเขาว่าแบบ punch line ป่ะ
Punchline รู้จักเออ
นี่ คือเขาพูดปุ๊บตรงทุกดอก
เออเขาจะไม่อ้อมค้อมไม่แบบไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมา
ใช่แล้วพอพอพอมันมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอ มันจะมีความช็อตนิดนึง
อืม
พอช็อตปุ๊บมันก็จะเกิดแบบความน่ารักและน่าเอ็นดู
<laughs> จริงจริงเพราะว่าตอนที่พี่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยก่อนที่จะขึ้นบนเวทีเอเออยู่ดีมาสะกิดไหล่อย่างงี้สมมติสมมติหาไปพี่แล้วนั่งอยู่เอมาสะกิดอย่างงี้
อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวพอผมพูดว่ากินข้าวแล้วยังปุ๊บพี่ถามว่า กินแล้วทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมครับพี่ แล้วเดินไปเลยเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ยเอมาบอกแค่นี้เหมือนเป็นคำสั่ง
คือไม่รอพี่ท็อปแจ็คตอบด้วย
ใช่เอมาสะกิดหลังแล้วเอปุ๊บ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 ปั๊บแล้วพี่บอกโอเคเอเดินปั๊บหายไปเลย
อ่า
มาแค่นี้ direct message
อ่า
ตรงๆกันไป
พันช์
ก็คือเอน่ารักน่าดูที่สุดเออเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ครับผม
ทีมวาสุ
ส่งต่อได้เหรอ
ห้ามตอบตัวเอง
โอเคไม่ตอบตัวเอง
ดูมีทรงดูมีทรงเป็นไปได้ที่จะตอบตัวเองซะด้วย
ทำไมคุณรู้ผมไม่ได้เป็นคนหลงตัวเอง
อืม
โอเค วงเดี๋ยวแป๊บนึงวงเรามีอะไรบ้างนะพี่พี่อะไร
หนักอันนี้หนักแล้วพี่
เขาขอไล่กันดิ
คุณมองหน้าคุณมองหน้า
อัศวีมาคิด
มาคิดคุณวันชุติวัฒน์
เออ เออ
อ่าอ่า
ไล่ไป ไล่ไป
เอ้ยผมเจอละผมผมเจอ
รู้คุณมองคุณมองใช่ไหม
ผมอะ ผมไม่ได้มองมองอะไรมองอะไร
นึกว่ามองป้ายนึกว่ามองป้าย
อ๋อว่าโอเคผมผมคิดออกแล้วความจริงอะผมว่าทุกคนในวงอะน่ารักกันหมด
เออ
ทั้งสิบสองคนเลยนะอันนี้พูดจริงๆรวมถึงตัวผมด้วย
เออ
น่ะ
ยังวกมานี้ตัวเอง
ยัง
วกวกกลับมา
ยังวกมาที่ตัวเองได้
ว่าน่ารักแต่ว่าอะถ้าสมมุติต้องเลือก ผมเมื่อคืนนอนกับภูอาภู ไอ้ภูล้านภูภูทัชชัยแล้วภูภูปุ๊บกระดาษหล่นเลยทำไมวะ
เลิก
ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอะ
เลิกภูทัชชัยแล้วกัน
ภูทัชชัยเพราะว่าเขาเป็น เหมือนปกติใช่ไหมเขาเวลาที่แบบตอนซ้อมอะไรอย่างงี้เขาจะเขาจะเป็น feel แบบว่า คือเขาอ่ะขี้เล่นนะแต่เขาจะแบบขี้เก๊กด้วยหมายถึงว่า
คือในเวลาเดียวกัน
หมายถึงว่า ในเวลาเดียวกันเขาจะคืออยากเล่นแต่ว่าก็เหมือนที่ทุกคนรู้เลยว่าเขาอยากเล่นแต่ว่าเขาจะไม่พยายามออกมาว่าเออเล่นด้วยหน่อย
เออ เออ
แต่เขาจะเป็น feel แบบ ก็ก็ถ้าบีบแก้มใครอยู่เขาก็จะยืนด้วยแบบแบบ
แบบมาบีบเราบ้างดิอย่างเงี้ยเหรอ
แบบมาบีบเราบ้างดิใช่แล้วก็พอผมได้นอนกับเขาใช่ไหมผมรู้สึกว่าเออเขาอ่ะ
เออ
เขาไม่ใช่เขาในในตอนกลางวันอ่ะ
เออ
เวลาก่อนเขานอนอ่ะเขาจะแบบเออเขาเขาขี้อ่อนหมายถึงว่าเขาจะแบบ
อย่าบอกนะ
ผมเมื่อคืนอ่ะ
เป็นหมีแพนด้าเหรอ
เตียงเดียวไม่ใช่ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยมีอยู่สองเตียง
เออ
ไปไปมามาอีกเตียงหนึ่งว่างเลยอยู่ๆเขาก็มาแบบไม่ไม่
เออ เอาไว้วางของ
หมายถึงว่าเขามาแบบมา
ตกตกเตียงเลย
เออเขานอนตกเตียงเขานอนพื้นอะไรอ่ะเขาก็แบบมาเออมาชอบมาคอเคลียร์อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า
อ๋อ ขี้เหงาขี้เหงา
ขี้เหงา
เดี๋ยวให้พูดใหม่เมื่อกี้ดูไม่ดีเท่าไหร่อ่ะขออีกรอบ
เฮ้ยคอเคลียร์มันแปลว่าอะไร
ขอเคลียร์ก็น่ารักแบบลูกแมว
ก็แบบเออนั่นแหละเขาชอบมาแบบมาอ้อนมาแบบว่าเออเล่นกับเล่นกับ
อ่า
เล่นกับภูหน่อยอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจเออคือแต่แต่ว่าเห็นด้วยเลยเพราะว่าเอจะดูเป็นแบบ เอออยากเล่น เออภู ภูผิดคือภูอาจจะแบบอยากเล่นแต่ keep look
ถูกต้อง
อ่า
มีความ keep look นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับคนที่สนิทอยู่ด้วยกันแบบว่าสามสี่ห้าคนน้อยๆอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปอีกคนนึง
ถูก ตอนกลางคืนนี้เขาแปลงร่างนะแปลงร่างมาไป
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ดีดีดี
แวะแวะไม่มีอะไร
จังที
ผมคิดว่าผมจะตอบเขาหน่อยฮะคุณพีวสุฮะ
เฮ้ย บ้านะ
เกินคาดนะเนี่ย
เออจริงไม่คิดเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเนี่ยอ่าเขาชอบเป็นไก่เน่าครับผมเห็นเขาเล่นแบบบ่อยมาก
เออผมชอบคิ้วผมชอบตก
แล้วคุณแล้วคุณก็จะบอกว่าแบบคุณตัวเล็กมากแบบตัวเท่านี้
ไม่แล้วก็ผมชอบมีมีมจากที่แบบศูนย์หกกับศูนย์หก
อ่ะตัวหกโอเค
ผมอ่านประจำเลยในทวิตน่ารักมาก
ครับแล้วก็อ่าก็พีมพีมใช่ไหมพีมเขาจะเป็นคนน่ารักใช่ไหมแต่ถ้าสมมติกล้องแบบจะมา snap รูปเมื่อไหร่เนี่ยสมมติว่าแฮ่กล้องมา
อืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห คือดึงเลย
คือตาเนี่ยตาก็จะย่นแล้วก็จะหลีแล้ว
คือดึงดึงทันทีจมูกเป็นไง
จมูกจมูกจมูกก็จะบีบ
อ๋อ แล้วปากปากเป็นไง
ปากก็จะเป็นนายแบบหน่อย
ปากปากบีบด้วย
เออ
อ่ะสมมติกล้องมาอันนี้กล้องมา อ่ะสมมติคุยอยู่คุยอยู่อันนี้คุยอยู่
สมมติอะคุยสมมติคุยกันอยู่
คุย เฮ้ยพี่ฮาร์ดวันนี้
เฮ้ยก็จะ เออมันทำเร็วดีว่ะ
คือคนเห็นสิ่งนี้ต้องรู้สึกยังไงอันนี้
ใช่
ก็น่ารัก
น่ารักไงน่ารัก
แต่จริงๆจังกับพีมเนี่ยคืออายุเท่ากันถูกไหม
ขอบคุณครับ อายุเท่ากันห่างกันกี่วันนะ
จริงครับ ห้าวันผมโตกว่าคุณเยอะเลย
ห้าวัน
โอ้โห ห้าวันเขาก็ข่มกันแล้วอะเออแต่ว่าก็ต้องตอบว่าพีมเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดพี่พี่ก็เห็นด้วยพี่ก็เห็นด้วย
ขอบคุณครับ ครับผมครับ
ฝั่งนี้ได้คำถามอะไรครับขุนพล
มันไม่ใช่คำถามแต่มันเป็นคำขอฮะ
อ๋อ
อ่าเขาเขียนว่า เปิ้ลขอโทษนะถ้าอ่านไม่ถูกเปิ้ลฮักตั๋วขนาดพูดให้ฟังหน่อยครับ
เออเปิ้ลฮักตั๋วขนาด
ขนาด
ขันคะอะไร ขนาด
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 เปิ้ลฮักตั๋วขนาด อ่ะทำไมกูเพี้ยนไปเรื่อยๆ เอาลองดูเดี๋ยวคุณพอลองดู
เออเออเปิ้ลฮักตั๋วขนาด
อันนี้คือประมาณกี่คะแนนอันนี้ สิบโอเค
เต็มร้อยเหรอ
เฮ้ย
ใครพูด
ไม่
ทีมครับทีม
หยอกหยอกคิดได้พอดี
อันไหนเราลองบ้างนี้
ไม่เอาใต้แล้วนะแบบเมื่อกี้
อ่าโอเคเปิ้ลฮักตั๋วขนาด
อ่าก็ดีดีเหมือนกัน
มาร์คลองมั่งมาร์คลองมั่งอะ
นี่พอได้นะ ไหนมาร์คลอง
ครับผม สำเนียงแบบอังเอ้ยอเมริกา
ขอสำเนียงแบบเอออเมริกัน yeah เราเล่นเราเล่นเอาแบบนี้แหละ
อเมริกา
เปิ้ลฮักตั๋วขนาด พอได้ไหม
แล้วอย่างนี้แบบกี่คะแนนอย่างนี้กี่คะแนน ร้อย
เต็มพันอ้าว
เฮ้ย คูณสิบเลยเหรอ คูณสิบไปเลย
คูณสิบไปเลยเหรอพี่
เออ
อ่ะน้องเอมั่ง
ครับ เปิ้ลฮักตั๋วขนาด เอาจริงยังไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไรครับ
อะไรนะฮะ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าพี่อะรักน้องมากเลยอะไรประมาณนี้ป่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เออพี่อะโคตรรักน้องเลยเปิ้ลฮักตั๋วขนาดอย่างงี้
อ๋อ อุ้ย
ขออีกทีขอน้องเอขอเออีกที
เปิ้ลฮักตั๋วขนาด
อย่างนี้คือกี่คะแนน
เป็นสิบล้าน
ล้าน
ล้าน
สิบร้อยแล้วไปไม่ไปพันไม่ไปหมื่นไม่ไปแสนไปล้านเลย
สิบล้าน โดดไปล้านเลย
ไม่แต่เมื่อกี้ที่เราเมาส์เอเพิ่งพี่เพิ่งเห็นเราอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อเออ
อ๋อเออว่ะ
เออว่ะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่นี่
เออ
เอ๊ะทำไมไม่ส่งสัญญาณอะไรสักนิดเลย
เออ
ฟังฟังอยู่ครับเป็นคนฟัง
โอเค
อุบัติที่ดี
แต่เป็นเรื่องจริงคือเอมาสะกิดไหล่พี่แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมจะพูดแบบนี้พูดแบบนี้แล้วพี่พูดแบบนี้นะปุ๊บแล้วเดินไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ก็คือคำถามจากแฟนๆในช่วงนี้นะครับผม